ครับสวัสดีครับเชิญเลยครับ เขาเต้นเลยเด้อ จังบ่เปียก มันก็บ่ไกลเนาะสกลเพิ่นก็เลยมา
เราเร่งอยู่เราสิไปทางใดดี
บ้านไกลเรือนเคียงนะครับสวัสดี <laughs> สกล โอ้ว่ามันสิเท่าเว้ย งับขนมตบ
ไปเลยจ้าไปเลย
มันว่าสหอ ว่ามันสิเท่าเนาะแกงับขนมตบเลย <laughs> อาจารย์ มาตรฐานขนาด
ไก่ไป
เป็นแนวใหม่
ไก่ไปไก่ไป
กินกาแฟอะไร
เสด็จลุกกลางคืนมันน่าตีสอง ว่ามันแจ้งที่แท้เจ้าของบ่ได้ดับไฟยังหลอนรับ <laughs> รับก่อน
ออกมาแล้ว
นี่ปกติบ่แจ้งปานนี้นะวะ
10:07
บางนาฬิกาตีสองมันไม่ตายวะ
ได้ไหมครับ ท้องถูกต้องไหมทำไมเป็นท้องปุ้งปุ้ง ผมมีอะไรผมมีรถไฟอยู่เลย
มันหมอ ดำวะ
ดำเรือ
ดำอยู่ ดำตัวเพราะว่าลดน้ำหนักดี
โอ้ผมบ่เห็นมันรถตะเกียบ อ้วนนี่ก็
โอ้ยหัวหน้านกเขาแล้วสิขึ้นหม้อแล้ว
ข้าวเดียวครับ แนวรถบ่ได้ติดไฟแดงเนาะ
หน้านกเขาศรีวิชา
แมนอยู่10 กว่านาทีเท่านั้นละ ได้เลย
เข้าใจระบบมันแล้วล่ะ คนนี่ก็มักลังมาหลายๆช่วงรถเป็นสิมาพอดีเด้ แต่เตอร์เช้าๆบ่ฮอดบ่มีคน
ออกเฮียนพร้อมกัน <laughs> ออกเฮียนเวลาเดียวกัน เอาขวดไว้ตรงไหน
มาครับมา ถ้าจะเข้าข้างในตรงนี้เลยครับ เข้าประตูตรงนี้ครับ
เอากองอยู่ด้วยครับ
มายายมาพาทีมงานเขามา ครับยางเข้ามาเลยครับ
ค่ะมาเลยค่ะมาเลย
เดินไปเลย
จ้ะ ไอ้กระเป๋าก็เบิ่งเลยค่ะตรวจกระเป๋าหน่อยตรวจกระเป๋าหน่อยลูก ไปเล คุณยายไป
ขออนุญาตนะครับ
จะได้ถือหลายหน่วยแท้
อันนี้ของหมู่ผู้สาวอันนี้ของผู้สาว
ผู้สาว
นานนาน อย่าเพิ่มย่อมเขาจะไว้หลายเว้ย อัน
มันเป็นหน้าที่ทำ
มันเป็นหน้าที่
ครับขอบคุณครับ
ที่ต้องปฏิบัติเนาะ
ครับ
โอ้
ถูกต้องแล้วฮะ
ยตาย อย่าคือผมหลาย
โอ
ว่ามันผมรับผมเค้รียดได้เหนียวเรียกเลย
ย โอ้
เครียดดีเลยผม
เปิดสมัครใหม่
แบ่งยังไงฮะ
แบงกะโมแบงกะโม
ที่แบ่งกระโม
ว่าแม่นแบงอีหลี อ้าวผู้การส่งอะไร ผู้การเฮ้ยมาแล้วลองมาตรวจแล้วลองมาแล้ว
ใส่หมวก
เอารุกท่านรองเชิดมาแล้ว รองผู้การ
นะครับเดินมาเลยเดินมาเลยเดินเข้ามาเลยครับ
บอกผมด้วย
เข้ามาเลย
ผมบ่รู้เด้ผมหูจะให้ตชดนี่ ครับ
มาเยี่ยมเฉยไม่เป็นไรปฏิบัติหน้าที่ไป
ครับผม
มาทุกวันหรือว่าวัน วันนี้ ถามทุกวันหรือว่ามา ทีนี้มาทุกวัน
ครับ เดี๋ยว
ได้แล้วไม่นับวันนี้เหลืออีก3 วัน
วันนี้ไม่นับ
ไม่นับวันนี้วันนี้ไม่นับวันกลับไม่คิดอีก2
สองครับ
ยิ้มไว้ยิ้มไว้
ครับ
จงยิ้มได้เมื่อภัยมาเขาบอก สบายปีที่แล้ว มีปัญหาอะไรกันไหม มีแบบมีปัญหาอะไร
มาครับเข้ามาทางนี้นะครับ เข้ามาทีเลยครับ
ปัญหาอะไร บอกไป
เลยจ้าเดินมาเลยค่ะ
สุดท้ายก็เอาไป
เชิญเชิญค่ะ
นี่ เอามาให้ผู้สาวใครถือของเขาว่า หลักฐานครบ หลักฐานครบหลักฐานครบ
เอา เปิดประตูซอย
มาฐานเนาะตำรวจนี่
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วบ่ เขาแฝง
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ทีมงานเลยจะไปเขาแฝงแล้ว
อันคนกับมาล่างลืดๆมาย่ามจังซี่
อุ้ยกับผมมา ครับครับตรงนี้ครับ ไม้นม นมในอนาคต ไป
ขออนุญาตนะครับ
ไปเลย
โอ้ยแต่ยัดเอาเนาะ
เขาเอิ้นเฮาลาวอุดรไปย่ำไทยสกลว่าซั่นเขาว่าโอ้
นี่นะ เดี๋ยวจ้าโอ้ย
เอามาครับ อันนี้เพ่นคือสัก ปาด
เพ่นเพิ่นว่า เออ
เพ่นสี โอ้ ลาวอุดรบอกเสีย
เพ่น
เพ่นบอก โอ้ ต้องออกสำเนียงเลยเนาะ
เพ่น
ผมมันหยังไม่หยังเลย
เชิญครับ
เราเป็นคนนักเรียนเนาะ
เขาเต้นเด้อครับ คนยังมาห้ำ โอ้ยไอ้ไหม มาลุ่นขนานพื้นมาเลยบ้าน
อย่างนั้นคุณแม่อย่าเรียนนะ
อย่าแลนเด้อสิ
แล่นโลดแล่นโลด แล่นโลด
มาครับมา
จะเริ่มมีงานเข้าไป การโคกอยู่
ไปไปไป
นี่แบบนี้ครับ
มายึดก่อนมายึดก่อน
สวัสดีครับ
ดีครับยัง
เวลามาเนี่ยมาอย่างนี้ ไล่กันมา
เวลาเมื่อไรเดี๋ยวเมื่อ
อาหารว่าง
เอาดากบังรถ มาทางนี้เลยค่ะ
ของคุณหมอเป็นโอวัลตินเนาะ
เอาก็
ก็ไม่โลภ ของคุณหมอวะเป็นโอวัลตินก็ไม่โลภ
อ๋อ อ๋อ อ๋อสวยๆ แบงค์ร้อย
อืม
ประมาณ5,000ดอกนั้นประมาณ5,000
ครับ นั่นนะ
อืม
โอ
50 ใบ
้ 50 ใบ แต่ล่มเต็มแบงค์ร้อยนั่น100 ใบ
แต่แบงค์ล่มมันน่าจะหมื่น
ครับ
อันนี้น่าจะประมาณ50ใบ อันนี้
แต่ม
อันนี้หลักีพัน
แบงค์พันอยู่เป็นช่อดอกไม้ผมถามว่า10,000เหมือนกัน
แล้วแต่
พี่ดูอีกทางหรือยังคะเป็นกาโม่หรือเปล่า
ไม่ใช่กาโม
เออ
มีน้อยแต่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพ <laughs> การทำลายล้างสูง
ตอนก็หลักก็บักล่ายิ้มลำเนี่ย อันนี้น้อยๆแต่ว่าขันบ่ข้างมองทำคือบ่เห็นแสงไฟเนาะ
อ้าววันนี้เบอร์ไหนครับนี่ เบอร์ไหนครับแจกขนมอย่างเดียว
พี่ทางพี่
ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อครับเด้อ
อ๋อ
อยู่ดีมีสุขอันตรายภัยทุกข์จะมีมาไกล
ตรงนี้ให้คุณหมอด้วยนะครับ
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
เบอร์ไหนครับเบอร์ไหนนี่
เบอร์ตามด ขอให้เบอร์ตามด
มาสองรอบเอา แจกสองรอบ
ก็สมพรเราเอาให้เนาะก่อนแรกรอบแรกอะนะ
ไทยอุดรใจดีป่ะ เฮ้ย ฮะ ดี ไม่รู้ครับเป็น ญาติของบัณฑิตเลยล่ะ ไม่ใช่ส่วนของมหาลัย อันนี้ชาวบ้าน
อ๋อได้นกคนละโต
เชฟไว้ได้ผู้ใดหวานหลายๆ ชิมมึงดู
เอาไหมเอาไหม
เอาอยู่นะลองมึงดูของสาวอุดร คนบ้านเดียวกัน พูดแล้วกินเลย
อันนี้นี่คือมันน้อยมันก็ดีแต่เขาไปใส่มาใส่เขาติดตัวไปได้แต่มันได้ ไม่เห็นได้ โอ้
เราจะมีไฟฟ้าเสียบ
มันคันนี้
อินเวอร์เตอร์ก็ได้
ว่าใส่เสียบไฟฟ้าคือแต่พัดลมมันนี่เสียบมัน12
ความคิดคนแปลก
โวลต์อยู่แล้ว
ๆหลากหลาย
คือตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์แปลงไฟซื่อ
ช็อกโกแลต เอ้าพวกวุ่นวายเนี่ย <laughs> ทีมวุ่นวาย
อย่างพวกวุ่นวาย ไม่ได้วุ่นวายสักนิด
บอกอันนี้เห็นไงครับ
นี่ครับคณะเขา
เออสวย
มันเอาหัวมีเก่ามาก
หัวฟูเลย
เขาทำงานส่ง นี่ตึกนี้ครับ
เออ
ตรวจไหมครับ เห็นคู่มือเลยบ่อยากเบิ่งปานใด
ทำไมไม่ถ่ายพวกพี่มั่ง พวกแม่นะไม่ใช่พวกพี่พูดผิด
รับด้วยกันนะครับ
ครับผม
เปลี่ยนไม่ได้แล้ว ด้านนี้ครับ
มาเลยค่ะมาเลยเดินเข้าประตูนี้ค่ะ
เตรียมโต๊ะประจำประชาชนครับ
มาเลยค่ะประตูโดเรมอนลูกมาเลยมาเลย เออ
เดินผ่านประตูไปเลยครับเดินผ่านประตูไปเลย
อันไปเรียนได้ดับก็ดับ
ดูขอบคุณพี่
ขอบคุณค่ะอ้าว
ที่รอ
ไม่แต่ละ